ทุกคนรู้สึกเบื่อกับการเล่น Minecraft แบบเดิมๆไหมครับ
ใช่พี่แม่งโคตรน่าเบื่อเลยพี่
ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้แบบไม่ค่อยมีอะไรสร้างสรรค์หรือไม่ค่อยมีอะไรท้าทายเลย
ว้าว ใช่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 เลยใช่เลย
ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็มีบางสิ่งบางอย่างมานำเสนอให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ
อู้
นั่นก็คืออ้าวงงไงดิ
คืออะไรคืออะไร
งงไงดิทำไมมีอยู่บล็อกเดียว อ้าวงง งงกันหมด เอาใช่แล้วครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน map One Block นั่นเอง แล้วเราจะมาดูซิว่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของผมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft One Block Survival เริ่มมาก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก ในเมื่อมีข้อความบอกว่า break the block below you ก็ผมก็ลองลองขุดตามที่มันบอกดูนะ ว้าว ตอนแรกที่ผมขุดไปผมก็คิดว่าเดี๋ยวบล็อกมันก็จะตกลงไปได้ทำให้เราตกลงไปตายนะ แต่ก็ไม่ครับคุณผู้ชมมันก็มีข้อความขึ้นมาว่าบล็อกเนี่ยก็สามารถ generate มาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ เออ ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันเลยคิดว่าตายไปแล้ว กล่องมาไงเนี่ย โอ้ มี oak stick กับแอปเปิลเหรอเออ enlarge your platform อ่ะฮะ ข้อความหายไปแล้ว โอเค very good อ๋อเดี๋ยวพวกนี้ก็วางตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ หลังจากทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยผมก็ได้ทำอุปกรณ์เอ่อหมายถึงอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อุปกรณ์นั้นนะ <laughs> ไม่ใช่นะ
เสพยาบ้าออกมานี่
ผมลืมบอกไปอย่างนะก็คือว่า map นี้เนี่ยเวลาเราขุดไปเนี่ยคือเราจะมีเป็นสิบ phase นะครับ ซึ่งแต่ละ phase เนี่ยก็จะมีเป็นธีม แต่ละธีมของมันเป็นธีมที่ไม่เหมือนกันเนาะก็ยกตัวอย่างเช่น phase แรกเนี่ยก็จะเป็น phase Plains เป็น biome Plains นะ แล้วก็ phase อื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าจะเป็น phase อะไรก็มันก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันจะมีอยู่สิบ phase นั่นแหละ เออ โอ้ย หมูมองหน้าอะไรเนี่ย เออ อยู่ดีๆหมูก็โผล่มาผมโคตรตกใจเลยมันก็เลยคิดได้เนี่ยเออ ในเมื่อเราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเราก็เนี่ยหมูก็อยู่เป็นเพื่อนเราเราก็ขยายแพลตฟอร์มเผื่อมาเลยแล้วกัน อยู่งั้นแหละมองมองหน้ามองหน้าพี่ไว้นะเนาะ หลังจากผมเจรจาแบ่งเขตแดนกับหมูตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็ได้ทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง map นี้ก็ได้มอบบางสิ่งบางอย่างที่จะสามารถทำให้ชีวิตของผมในการเล่น map นี้เนี่ย ชีวิตแม่งดีกว่าเดิมอ่ะเออง่ายๆเออครับก็เป็นอะไรก็ไปดูเลยครับ โอ้มีน้ำให้ด้วย Yes sir may help โอ้ thank you thank you ในเมื่อเกมให้น้ำมาก็สวยสิครับงานนี้ผมก็รีบทำการวางน้ำแล้วก็หยอดตัวลงไปด้านล่างเพื่อแบบต่อเป็นแพลตฟอร์มด้านล่างมาอีกชั้นเนี่ยนะครับเพราะเผื่อกันของตกหรือตัวเองตกหรือทุกสิ่งทุกอย่างไอ้หมูเวรนี่ตกก็กันกันไว้ดีกว่าแก้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ก็ตอนวางน้ำก็มีแอบเสียวนิดนึงด้วยนะแต่ตอนนี้ก็คือกด shift ค้างแบบนิ้วจะหักอยู่แล้วนะเออ โอเคนะ ทีนี้ของเราก็จะไม่ตกแล้วเดี๋ยวก็เก็บน้ำกันแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวค่อยลงไปอีกนะคุณผู้ชมผมกลัวกลัวกลัว กลัวเพื่อนเราตกไปมากเลยตอนนี้หลังจากวางแผนชีวิตกับหุ้นส่วนพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีบางอย่างเกิดขึ้น ฮ่อ Ready for adventure อะไรเนี่ย โอ้โห มี oak log มี oak sapling แล้วก็ torch อ่ะฮะ อัปเกรด โอ้ มีการอัปเกรดด้วย ว้าว ในเมื่อเขาอัปเกรดเราก็น่าจะต้องอัปเกรดเป็นพื้นที่ของตัวเองเหมือนกันนะ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปนั่นแหละ ในเมื่อเกมมันอัปเกรดเฟสเราก็ต้องอัปเกรดพื้นที่ตัวเองสิ จะรออะไรล่ะ ไปอยู่ตรงนู้นเราอะไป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 นู่นไปนู่นไปนู่น ไปอยู่ในที่ที่แกสมควรอยู่ไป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  ปึ๊บปึ๊บไปไปไปเราอะไปไปเลยไปเลยไปเลย โอเคอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนนะหลังจากพาส่วนแบ่งพื้นที่เข้าคอกแบบเปิดประทุนเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการมาขยายพื้นที่เพิ่มนะครับส่วนนี้เนี่ยผมจะเอามาใช้เป็นที่ที่ไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับก็ทำเป็นฟาร์มต้นไม้เล็กๆไว้ก่อนนะครับก็เราจะไม่ทำเป็นฟาร์มใหญ่มากก่อนนะเพราะว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยพื้นที่เราก็ยังมีจำกัดอยู่นะครับวางปึ๊บโอเคเรียบร้อยจ้ะตินจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็หมูอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยว มันอาจจะมืดเกินไป ปักท็อตไว้ก่อนเลยอ่ะ โอเคเราขุดต่อแล้วกันครับ map นี้มันสร้างมาเพื่อสำหรับการขุดจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> เออตกใจตกใจตกใจเอ้ยพิกกี้ไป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 เนี่ยนายนายได้นายได้เมียนายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมียนายอยู่นี่เนี่ยเนี่ยได้ได้ได้คู่หูแล้วไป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 เอาผัวไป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 นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นไปเลยไปเลยหลังจากหุ้นส่วนแบ่งพื้นที่ของเราเนี่ยมีเมียเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกเหมือนว่ามันแบบมันเหงาหรือไงเนี่ยมันมีเมียไม่พอเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ไปเรียกเพื่อนมาเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชม คือแบบมันไปเรียกเพื่อนมาเต็มเลยคือเต็มจริงๆอ่ะ คือเพื่อนมึงเยอะเนาะ เพื่อนเราเนี่ยก่อนเนาะมันกลัวกลัวเราเหงาเลยอ้าวแล้วไก่หายอ๋ออยู่นู่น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 โอ้คิดว่าไก่หายไปไหน เอ้ยอย่ามาบังทางดิพี่ไปอยู่นู่นอยู่นู่นที่ของแกก็มีอยู่นู่นไปอยู่นู่นไป อย่ามองงั้นดิไปไปอยู่ตรงนู้นเออในเมื่อพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็มีไม่เยอะแล้วไอ้ส่วนแบ่งนี่มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆจนแบบไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยผมก็คิดวิธีจัดการกับปัญหานี้ได้แล้วครับลดประชากร <laughs> บายบาย ไม่มีอะไรอุ้ย เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นเปล่า เฮ้ยมันไปมัน มันไปยักหน้าเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นมันบอกเห็นอ๋อชิบหายแล้วแต่สิ่งที่ผมทำไปนั้นก็ไม่อาจจะลดปัญหาการเพิ่มประชากรของหุ้นส่วนพื้นที่ได้นะครับ และนี่คือผลที่ตามมาครับผมแล้วมาอะไรตรงนี้เนี่ยคนก็คาบของอยู่ไปอยู่ตรงอื่นไปแล้วแกหายไปไหน แล้วไปเดินอะไรตรงนั้นวะน่ะเฮ้ย ปัญหาเยอะจริงพวกมึงเนี่ย ไม่ให้อยู่นะเดี๋ยวเก็บค่าเช่าแพงเดี๋ยวขึ้นค่าแรงเดี๋ยวแหละเดี๋ยว ผมมาอยู่ฟรีอยู่แล้วเนี่ยมา มาทำแบบ มาสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของที่อีกนะโอ้ ไม่ไหวนะพวกมึงเนี่ย ปัญหามันเยอะเกินไปจนผมเนี่ยต้องลงทุนลงแรงมาสร้างแพลตฟอร์มใหม่ให้พวกพี่ๆเนี่ยมาอยู่เลยนะ ก็เป็นแพลตฟอร์มพิเศษให้พวกพี่ๆเนี่ยมาอยู่เลย ให้พวกพี่อยู่กันเต็มที่เลยอยู่กันให้สงบสุขกันเลยนะ แต่ขออย่างเดียวคืออย่ามาอย่ามาสร้างปัญหากับผมอีกนะเออพวกพี่ๆผมขอร้องแหละ ถ้าถามว่ารำคาญไหมก็รำคาญนิดนึงนะ อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็เนี่ยโอเคเดี๋ยว ผมคิดไว้ก็คือจะสร้างเป็นที่ที่ส่วนตัวด้วยนะเอาไว้แบบ พวกของพวกโต๊ะ craft ไปเนี่ย เออพวกโต๊ะ craft อะไรมาวางเนี่ยแต่เดี๋ยวตอนนี้คือต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนอะสัตว์มันอยู่กันเยอะมากเลยอะคุณผู้ชม ของ craft อะไรเอาวางไว้ตรงนี้กันนะ ปึ๊บอ่ะอยู่หัวมุมมันง่ายดีระวังตกนะเว้ย พวกมึงเนี่ย ตกขึ้นมาจะซวยเอานะ ไม่ใช่ซวยใครแต่ซวยผมเนี่ยแหละคุณผู้ชมกว่าจะย้ายของอะไรเสร็จเนี่ยก็ปาไปมืดเลยนะครับก็โอ้โหมันโคตรเหนื่อยเลยย้ายของเนี่ย มาอีกแล้ว มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ยไกลเออโอเคดีที่มันยังฉลาดอยู่คุณผู้ชมมันกลับมันมันไปที่ที่อนาคตคือคือเหมือนมันไป survey อะ survey ลองสำรวจดูก่อนเพราะว่าอนาคตมันก็ต้องมาอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมในระหว่างที่ผมกำลังทำกิจวัตรประจำวันหรือการ craft ของการขุดดินขุดหินอะไรต่างๆนานาหรือไม่ก็การเผาอะไรพวกนี้นะก็ผมทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละจนกระทั่ง มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกมเนี่ยได้ ทำให้ผมเกิดความเจ็บปวดรวดร้าวภายในขึ้นมานะครับ เหมือนเกมหมั่นไส้ผมอะเออ โอ้ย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  What the fuck เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้ยาอะเด้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงๆมันมีงี้ด้วยเนี่ยอยู่ดีๆผมขุดขุดบล็อกอยู่ดีๆก็มีซอมบี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยเออตกใจเหมือนกันนะ เออเกมกดอะไรวะเนี่ยถึงบ่นไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาครับเหมือนเกมเนี่ยมันก็จะได้ยินสิ่งที่ผมพูดหรือไงก็ไม่รู้นะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมบ่นใส่เกมแบบ non stop โอ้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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว again นะ again again and again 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 เออ again ไม่กลัวเพราะมันไม่ใช่ hardcore again again and again โอ้โหมาไม่พักเลยเว้ยซอมบี้เกมมันเกลียดผมครับคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยตกใจ กระต่าย เอาโดนมั่วเลยเอา อะไรวะเนี่ย โอ้พังพอดีโอเค เอ้ยตกใจ โอ้โหโผล่มาแบบ เวลามันเกิดขึ้นมาแต่ละทีนี่โคตรตกใจเลยอะอะไรวะเนี่ยก็ระหว่างที่ผมกำลังขุดบล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนกับว่าเกมเนี่ยมันหมั่นไส้ผมอีกแล้วครับคราวนี้เนี่ยมันส่งลูกพี่ใหญ่มาหาผมเลยนะครับคอยดูว่าเป็นอะไรอ่ะไปดูกันเลยทำไมมันมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ด้วยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย creeper เฮ้ย เฮ้ย get away bitch เอออย่า เออ เออ นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มันต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ว่าแล้ว มันไม่ได้มีแค่ซอมบี้อ่ะ มันต้องมีเนี่ย อยู่ดีๆ creeper spawn ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ใจหายแวบเลย ใช่ครับ ก็อย่างที่ว่าแหละ มันไม่ได้มีแค่ซอมบี้หรอก อยู่ดีๆเกมมันใจร้ายมัน spawn creeper มาหาผมเฉยเลยอ่ะ ดีนะผมมันรู้ตัวทันไม่งั้นผมตายห่าไปเลยนั่นน่ะ ก็หลังจากที่บ่นใส่เกมไปเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เข้าร่วมโครงการขยายพื้นที่ต่อนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้นะครับ ผมก็ได้ทำการขยายพื้นที่ปลูกต้นไม้ต่อไปอีกนะ ก็รู้สึกว่าพื้นที่แค่นี้เนี่ยมันจะน้อยเกินไป แล้วก็ต้นไม้มันก็ยังไม่โตสักทีเนี่ย เราต้องการต้นไม้แบบให้มันใหญ่ดูร่มรื่น เฟื่องฟูนะเออหมายความว่าไงเฟื่องฟูเออไม่รู้ช่างหัวมัน <laughs> นั่นนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าคือผมก็ส่วนนี้ก็คือขยายพื้นที่ต่อนั่นแหละเออ โอเควายวายตายตาย โง่ โง่ stupid ก็หลังจากด่า skeleton ไปหนึ่งที ผมก็ได้มาเล็งเห็นว่าเนี่ยไอ้พื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเอ่อใช้สมองส่วนเล็กส่วนน้อยส่วน cerebellum อะไรไม่รู้สักอย่างนั่นแหละ มาตกแต่งเพิ่มเติมนะก็คือว่าไอ้ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็เลยพยายามทำให้มันสวยที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะครับ ก็ด้วยการปรับพื้นที่ให้มันเนี่ยเท่ากันก่อนนะครับ เพราะว่าตรง ตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเท่ากันมันดูไม่สวยนะเออคือคนอยากสร้างอะไรสวยๆนะเนาะมันเป็นอาหารตาแหละเออใช่ และต้นไม้เราก็โตแล้วนะ โอ้ยหินรัวๆเลยโอ้เออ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 ตกใจตกใจตกใจ เกือบดีนะไม่ทำอะไรผม เรานี่ก็โชคดีเนาะอยู่ดีๆมีสไปเดอร์แมนมาเยี่ยมบ้านเนี่ย มาไม่เลิกเลยพวกมึงสองตัวเนี่ยฮะยังไงวะ มาไม่เลิกเลยเนี่ยฮะ ฮะเฮ้ย เห็นว่าติ๋มหน่อยจะทิ่มซะแล้ว ใครออกใครอะ โอ้ shit เอออย่า เฮ้ย โอ้ ก็หลังจากที่ตบ creeper ที่มันจะมาระเบิดบ้านเราเนี่ย ผมก็ขุดบล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำอะไรต่างๆ นานาไปเรื่อยๆเนาะ ถึงแม้เพื่อนบ้านเราจะมาเยี่ยมบ่อยครั้งก็เถอะแต่ผมก็ไม่ย่อท้อต่อการขุด ซึ่งโดยใช้ concept ว่าถ้าเราไม่ขุดแล้วบ้านเราเนี่ยจะเติบโตได้ยังไง นั่นแหละครับ เอาตรงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ขุดใช้เวลานานมากเลยนะครับ ก็คือขุดจนมันเปลี่ยน phase อะเออ แก โอ้ย เอาแล้วมึงไปดันเพื่อนมึงทำไมนี่ เอา โอ้ จากเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็รู้สึกทนไม่ไหวผมก็เลยเอารั้วมาปักแล้วก็รีบพัฒนาไอชุมชนหมู่บ้านที่จะให้พวกพี่ๆมาอยู่กันนะครับก็คือไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันดันเพื่อนมันตกลงไปแล้วก็ซวยอีกนะครับเนี่ยไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย แล้วก็กว่าจะพาพวกหุ้นส่วนแต่ละตัวไปอยู่ในที่ใหม่ของพวกเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับคุณผู้ชมคือแม่งเหนื่อยชิบหายเลยกันตอนเนี้ยตีไก่แม่งเลย โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยโคตรๆเหนื่อยกับไอ้พวกเวรนี่ก็หลังจากที่ผมเคลียร์กับหุ้นส่วนพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาทำการโละพื้นที่เก่าของพวกเขาออกเนาะก็ตรงนี้เนี่ย เราก็ใช้เป็นเอ่อขยายเป็นพื้นที่เพิ่มดีกว่านะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นดินผมก็เสียดายดินเหมือนกันอะเพราะว่าดินเราแม่งก็ตอนนี้ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเนาะก็เลยขุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสแลบไม้ดีกว่า โอเค เฮ้ยแต่ก็ถือว่าพัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god อืมดีดีดีอยู่ดีอยู่ ไม่ใช่ว่าลืมลืมอัดคลิปนี่จบเลยนะร้องเลยนะ ผมร้องเลยนะทั้งนั้นอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft One Block Part แรกของเรานะครับก็คลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะดูกันมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันเนาะก็คลิปนี้เนี่ยก็ผมจะใช้เออเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะก็ถือว่าเป็นการฝึกพากย์ไปในตัวเลยนะเพราะว่าผมก็มีโปรเจกต์คิดว่าอาจจะทำเป็น Minecraft ร้อยวันอยู่นะครับผมก็เลยมาลองฝึกพากย์ในคลิปนี้ดูนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมชอบกันเนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะเออเพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้าคุณถูกใจคลิปนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย